นะที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคือมันเตี้ยลงแน่ๆนะครับ เช่นข้างนี้มันติดแล้วข้างนู้นมันดับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมย้ำเลยนะว่าควรจะมีนะครับคือไปแรงมากนะครับ รถเสียอาการทุกอย่างมันทำงานสัมพันธ์กันหมด ผมยังรอดกลับมาทำคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับ Ford Insight นะครับช่องที่จะพาคุณผู้ชมมารับชมและเจาะลึกรถยนต์ Ford นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับรถที่ผมหยิบยกขึ้นมาให้คุณผู้ชมและรีวิวให้ดูนะครับ เป็น Ford Everest Wildtrak นะครับ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น Everest Wildtrak ที่อัปเกรดขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ได้ทำการใส่ชุดแต่ง ที่เรียกว่าวัยรุ่นดูไบเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าไอ้วัยรุ่นดูไบเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เบอร์ด้านล่างสามารถแอดไลน์และโทรเข้ามาได้นะที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคือมันเตี้ยลงแน่ๆนะครับ แต่ว่าโหลดไปเท่าไหร่นั้น และทำยังไงนั้นเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ การเปิดฝากระโปรงก็ทำได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ารถเขา โหลดลงเนาะ สำหรับเครื่องยนต์ที่ถูกใส่เข้ามาใน Ford Everest Wildtrak คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ Bi-Turbo นะครับ มีเทอร์โบถึง สอง ตัวนะครับทำให้รถคันนี้มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ ม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ สูงมากนะครับ กับรถยนต์ที่มีขนาด เจ็ด ที่นั่ง และยังเป็นรถยนต์บ้านด้วยนะฮะ ตัวเครื่องยนต์ครับ ทาง Ford ได้ทำการแบ่งนะครับ แบ่งสัดส่วนแล้วก็มีการเว้นระยะนะครับของ part ต่างๆนะครับ ซึ่งที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ระยะห่างของตัวเครื่องยนต์นะครับทำให้มีระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งทาง Ford เขาได้ทำการถอด ตัวพัดลมหน้าเครื่องออกมานะครับ เป็นใส่เป็นพัดลมไฟฟ้าแทนนะครับ ถูกควบคุมการทำงานด้วยระบบรีเลย์เนาะ ทีนี้นะครับไม่มีพัดลมหน้าเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ต้องไปแบ่งกำลังนะครับมา หมุนหรือปั่นการทำงานของพัดลมนะครับทำให้แรงม้าและแรงบิดตัวนี้นะครับ ใส่เต็มที่นะครับลงเข้าไปที่เครื่องนะ แล้วก็มีการ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ย แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับกำลังไฟจะเยอะมากนะครับ เยอะสุดแล้วที่ถูกเอามาใส่ในรถยนต์บ้านครับ ทำให้รถคันนี้นะครับมีกำลังไฟที่เสถียรนะครับ เพราะว่าเขาจับคู่กับไดชาร์จนะครับ หรือตัว alternator นะฮะ กำลังไฟเขาจะเสถียรมากนะ เพราะว่ารถคันนี้มีระบบไฟ ทุกอย่างควบคุมด้วยระบบไฟหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ e-shifter ที่ใส่มาครับ ระบบไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ระบบเบรกที่ได้มาก็เป็นระบบเบรกแบบ Electronic Brake Booster นะครับทำให้รถคันนี้ครับสามารถขับเองเบรกเองได้นะครับ ตัวนี้เขาจะทำงานควบคู่กันกับ Adaptive Cruise Control นะฮะ Electronic Brake Booster นะครับที่ใส่มานะฮะ เขาจะควบคุมทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเบรกแป้นเบรกทำให้แป้นเบรกนุ่มนะครับ ไม่มีการฝืนเท้าเรานะครับผม แล้วก็ยังควบคุมตัว Adaptive นะครับทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งเองนะครับ เบรกเองกะระยะตามคันข้างหน้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายและยังปลอดภัยด้วยนะฮะ ตัวระบบส่งกำลังของรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ทำให้มีแรงม้าแรงบิดถึง สองร้อยสิบ ม้า แล้วก็ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยคือเทอร์โบนะครับ ซึ่งเทอร์โบเนี่ยเขาแบ่งเป็น สอง ตัวนะครับ และก็แบ่งการทำงานกัน เทอร์โบตัวเล็กนะครับจะทำงานก่อนนะครับที่รอบเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รอบนะครับพอ สลับไปถึง สามพันห้าร้อย รอบนะครับเทอร์โบตัวใหญ่ทำงานนะครับทำให้รถคันนี้มีตีนปลายหรือแรงม้าสูงครับแล้วก็ยังส่งกำลังไปได้ด้วยนะครับเพิ่มความประหยัดน้ำมันได้อีกหนึ่ง step นะฮะทีนี้นะครับสเปคเดิมของด้านนอกนะครับตัวรถนะฮะก็คือที่อยากจะแนะนำหรืออยากจะ present เลยนะครับคือไฟหน้า ไฟหน้าในตัว Everest Wildtrak เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี เลยนะ ความเจ๋งของ Matrix แอล อี ดี นะครับ คือเขาจะสามารถ ปรับสูงต่ำเอง auto นะครับแล้วก็ calibrate เองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะเวลาเราจะ ตีไฟสูงหรืออะไรเงี้ยเราต้องเปิดเองนะครับหรือตบเองใช่ไหมแต่ด้วยความที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ ในระยะ เจ็ดร้อย เมตร ถ้าไม่มี รถคันใดวิ่งมาหรือไฟทางมืดมากนะครับไฟเขาจะตีขึ้นเป็นไฟสูงให้ auto นะครับ ซึ่งเวลาเขาตีไฟสูงแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไปรบกวนรถที่วิ่งสวนมาด้วยนะฮะ บางทีถ้าเราขับขับอยู่ใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่าไฟ ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันติดอย่างเช่นข้างนี้มันติดแล้วข้างนู้นมันดับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะมันเป็นระบบที่เขาทำมาในตัวไฟ Matrix นะฮะ อีกหนึ่งไฟนะครับที่มีมาคือไฟนี่ครับส่องออกด้านข้างนะครับซึ่งไฟตัวนี้นะครับเขาจะช่วยใน เรื่องเวลาเราหักพวงมาลัยนะเขาเรียกว่าส่องความสว่างออกไปทางด้านข้างนะครับถ้าเราหักพวงมาลัยไปด้านใดด้านหนึ่งไฟก็จะติดในทางนั้นนะครับทำให้เพิ่มทัศนวิสัย ในด้านข้างที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับระบบความปลอดภัยนะครับที่ในรถราคาเกือบสองล้านเนี่ยควรจะมีผมย้ำเลยนะว่าควรจะมีนะครับคือ กล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยแนะนำว่ามันต้องมีนะครับถ้ารถคันใดไม่มีผมบอกเลยว่าค่อนข้างแบบ ไม่คู่ควรกับราคานี้นะครับนี่ครับอย่างเช่นคันนี้นะครับเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับถึงแม้เราจะเปลี่ยนกระจังหน้านะกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะยังอยู่และใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับข้างในชัดมากนะฮะกล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control ด้านล่างนะครับนี่นะครับตัวเนี้ยที่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สามารถขับเองเบรกเองได้นะครับมันคือกล่องตัวนี้นะครับพร้อมกับกล้องด้านบนที่ จับการทำงานจับเส้นนะครับแล้วก็จับรถคันด้านหน้าอันนี้เขาจะทำงาน ร่วมกันนะครับ ให้รถมีความปลอดภัยผมขอพูดก่อนคือจะเล่าจะเล่านะครับคือเมื่อวานครับขับรถด้วยความเร็วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมแล้วเป็นทางลงสะพานพอดีผมก็ข้างหน้ามันก็ติดไฟแดงนะเป็นเป็นไฟแดงผมก็เลยกระทืบเบรก ทืบไปแรงมากนะครับ รถเสียอาการ รถเสียอาการแบบผมรู้สึกว่าตูดสะบัดเลยแล้วก็มีการสไลด์เหมือนงูแต่ทีเนี้ยอยู่ดีๆนะครับรถก็กลับมานิ่งและตรงชะลอเบรกให้เอง เนี่ยคือระบบที่รถ Everest Wildtrak มีนะครับ ผมรู้ทันทีว่า Traction Control ทำงาน อาร์ โอ เอ็ม ทำงานนะครับ เอ บี เอส ทำงานทุกอย่างมันทำงานสัมพันธ์กันหมดนะครับจนเกิด ระบบความปลอดภัยที่มีอยู่ในรถคันนี้นะครับมันไม่ได้ทำงานแยกกันนะมันต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับมันถึงจะเกิดความปลอดภัยเห็นไหมคือเราซื้อรถล้านล้านเก้าเนี่ยเกือบสองล้านเนี่ยนอกจากเราจะได้รถสวยๆแล้วนะครับ เราได้ระบบความปลอดภัยและ save ชีวิตเราด้วยนะครับแค่หนึ่งครั้งครั้งเดียวเท่านั้น ผมยังรอดกลับมาทำคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะผมว่าไม่ธรรมดานะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็มีมาอยู่แล้วนะครับคงเดิมของรถนะครับเพิ่มอีกสองข้างนะครับซ้ายขวามันคือ ตัวถอยจอดทำให้รถคันนี้ถอยจอดอัตโนมัติได้นะครับ มันก็เลยจะมีเซ็นเซอร์หน้า หก ตัวหลัง หก ตัวนะครับผม มาถึงชุดแต่งกันนะครับ คันนี้นะครับเลือกเป็นชุด เอ เค ซี นะครับ ตัว part เอ เค ซี นะครับ ก็จะมีตรงนี้เห็นไหม คือเขาจะเว้าไฟตัดหมอกไว้นะ เขาไม่ได้แบบใส่ทับเข้าไปหมดเลยเหมือนพวกวิกเตอร์นะ หน้าเขาก็จะ clean clean นะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นแล้วผมชอบ คือไอ้หนวดตัว H ของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบกราไฟต์นะครับทำให้มันตัดเข้ากับสีดำได้ดีมากนะครับ ผมรู้สึกว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วนะครับ ดูดิ มันดูเข้ากันแบบตัดกันดู ทำให้รถไม่ดูแบบกลืนสีจนเกินไปนะฮะ กระจังหน้าแน่นอนต้องเปลี่ยนครับเป็น FORD นะ ของเดิมก็อาจจะดูไม่วัยรุ่นนะครับ ก็แนะนำเปลี่ยนเป็นสีดำเงาดำด้านได้หมดเลยนะครับ ด้านข้างล้อนะครับหนึ่งสิ่งที่วัยรุ่นดูไบนะครับ ต้องใส่นะครับ หรือการแต่งรถเริ่มต้นเนี่ย คนเราส่วนมากก็จะมองเป็นล้อนะครับ อย่างเช่นผมเหมือนกันซื้อรถมาหนึ่งคันออกจากโชว์รูมนะครับบัวดงบัวดี้เนี่ยไม่ต้องไปทำนะครับทำล้อก่อน แค่เราเปลี่ยนล้อนะครับรถเราก็จะดูดีขึ้นอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะนะครับ อ่ะมาดูกันว่าคันนี้เลือกเป็นล้ออะไรนะครับ ขอบ ยี่สิบ ก่อนนะ คันนี้จะได้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเลือกมานะฮะลายเป็น วี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะฮะนี่จับคู่กับยางโตโย ซึ่งกำลังนิยมในเอเวอเรสต์ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นโตโย อาร์ ที Open Country นะครับ ที่เห็นสีฟ้าๆแบบนี้คือเขาทาสีมาเฉยๆนั้น พอเวลาเราล้างรถมันก็จะกลับกลายเป็นสีขาวนะครับ ยางเป็น สองหกห้า นะครับ ไม่ติดซุ้มเลี้ยวได้เลยนะครับ แล้วก็โหลดลงมาอีก สอง นิ้ว งามแล้วนะครับ กับสเปคนี้นะครับ ซึ่งชุดโหลดที่ใส่มานะครับ แน่นอนต้องเป็น คือแนะนำก่อนนะครับ ว่าเวลาเราโหลดเนี่ยเราอย่าตัดสปริงเนี่ยมันไม่ดีนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะไปทำให้ค่า K ของสปริงเนี่ยมันเสียหายแล้ว แล้วก็เวลาเราไปวิ่งในระยะยาวนะ สปริงมันจะแบบมีโอกาสพังและโอกาสแตกได้สูงนะครับ ทำทั้งทีนะครับ เปลี่ยนโช้คไปเลยนะครับ เปลี่ยน ปีกนกแน่นอนต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปีกนกที่ใส่มาก็เป็นปีกนกแบบโหลดนะฮะ แล้วก็ตัวโช้คเนี่ย ก็สามารถโหลดลงได้เลยนะครับ สไลด์กระบอกได้เลยนะครับ และยังสามารถปรับได้อีก แปด ระดับเป็นความนุ่มความแข็งนะครับ การทำพวกนี้นะครับ นอกจากจะสบายใจแล้วในมันก็ยัง save ชีวิตเราได้ด้วยนะครับ สุลต่านหรือวัยรุ่นดูไบนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือเบรก อันนี้เลือกเป็น Brembo ซึ่งจริงๆก็เป็น Brembo กันเกือบทุกคันเนาะนะครับ เป็น ยี่สิบ แซด นะครับ จานเป็นขนาด สี่ร้อยสิบ มิลนะครับผม คือจานยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งระยะเบรกดี แต่คราวนี้ต้องสัมพันธ์กับล้อด้วยนะครับ ล้อ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเข้ากับจานที่มีสเปคไม่เกินนี้เท่านั้นนะครับผม ตัวปั๊มนะครับเป็น Brembo สีมะนาวนะครับ สีเขียวมะนาวนะครับ อมเหลืองนิดนึงนะครับ เป็น หก pot นะครับ หน้า หก pot นะฮะ นี่จะใหญ่ๆมากนะครับ เบรกใหญ่ลูกสูบเยอะนะครับ จานใหญ่นะครับ พอลูกสูบมันเยอะเนี่ย ลูกสูบเขาจะทำให้รถคันนี้เบรกได้ smooth นะครับ ไม่หัวทิ่มนะฮะ พอจานใหญ่เข้าไปอีกนะครับ ระยะเบรกสั้นลง คือหนึ่งความปลอดภัยนะ เราขับมา หนึ่งร้อย เท่ากับคันข้างๆ แต่พอเรามีจานเบรกที่ใหญ่เนี่ยระยะเบรกเราจะสามารถจอดสนิทได้ก่อนเขาด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็น Everest Wildtrak นะครับ บางอย่าง บางอย่างนะครับ ที่เหนือขึ้นกว่า Everest Titanium สี่คูณสี่ ธรรมดานะครับ อย่างเช่นราวหลังคาคันนี้นะครับ ราวหลังคาของ Everest Wildtrak ที่โรงงานทำมา เขาจะมีรูมีเว้าแบบนี้นะ พอราวหลังคานะครับ มีช่องตรงนี้นะครับ ทำให้เราสามารถติด rack เข้าไปได้ง่ายนะฮะ นี่ง่ายเลยมันก็จะล็อกติดปุ๊บเลยเราไม่ต้องไปแปลงแต่อย่างใดนะฮะรถทุกคันที่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับจะต้องมีปั๊มนี้ทุกตัวนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นเบรก Brembo นี่นะครับอย่างนี้ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวปั๊มคาลิปเปอร์สี่ pot ด้านหลังนะฮะจานหลังตัวนี้นะครับเป็น สี่ร้อย มิลนะครับก็ถือว่าใหญ่ในสเปคล้อหลังนะช่วงล่างนะครับของ Everest นะครับ ผมมองว่าค่อนข้าง เฟี้ยวสุดในรุ่นแล้วนะครับกับรถ เจ็ดที่นั่งในคลาสเดียวกันนะครับ segment เดียวกันนะถ้าจะให้สูงกว่านี้ก็จะเป็นเป็นรถยุโรปที่มีราคา แตะประมาณ สามสี่ ล้านขึ้นไปนะครับถึงจะได้ช่วงล่างที่เรียกว่า Wadlink นะฮะเขาถูกเอามาใส่ใน Everest แล้วนะครับทำให้รถคันนี้มี performance ในการขับนะครับการเข้าโค้งที่ยึดเกาะถนนมากพร้อมกับโช้คที่ใส่ไปเป็น Profender ด้วยนะอีกอย่างยิ่งโหลดนะครับทำให้ความสูงของตัวรถเนี่ยเตี้ยลงนะครับแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้เวลาเราขับเร็วๆเนี่ย อาการโคลงของตัวรถน้อยลงนะครับช่วงล่าง Wadlink เขาก็จะคอยดึงล้อไม่ให้เกิดอาการลอยแล้วก็ยึดเกาะถนนของที่ขาดไปไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับตัวนี้เขาจะเพิ่ม ความมันในการขับขี่นะครับเพิ่มเสียงเร้าๆนะครับให้เราขับแล้วเรารู้สึกสนุกกับการขับขี่รถคันนี้นะก็คือท่อ เอช เค เอส นะครับตัวนี้ที่ใส่มานะเป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งเลยนะครับแล้วก็จะมีปลายที่เป็นคาร์บอนนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วนเสียงนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเปิดให้ฟังเลยดีกว่าบางทีเราแบบ รู้สึกว่า มันยังแบบ ไม่เข้าใจว่าเสียงมันเป็นยังไงฟังเสียงดูนะครับนี่เห็นไหม นี่คือเสียงของ เอช เค เอส นะครับตัวนี้จะให้ความไม่ไม่แบบเป็น วัยรุ่นที่สายซิ่งอ่ะไม่สายซิ่งอ่ะนะฮะ เนี่ยใส่ไปนะครับหรือถ้าใครอยากซิ่งนะครับเสียงดังสนั่นลั่นกว่านี้มีแนะนำเหมือนกันนะครับด้วยความที่เป็น Wildtrak นะครับ Everest ตัวท็อปแล้วจะต้องมีนี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายด้วยนะครับเราไม่ต้องไปออกแรงดึงแต่อย่างใดนะครับส่วนของที่อยู่ด้านในเนี่ยก็ส่งคืนลูกค้าหมดเลยนะครับวิธีปิดนะครับปิดได้ที่ฝาท้ายนะครับแล้วก็กดที่รีโมทนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์คลิกเซ็นเซอร์แล้วก็กดที่ตรงข้างๆพวงมาลัยนะครับผมจะสาธิตตัว kick sensor นะกุญแจผมเก็บเลยนะเดี๋ยวบางทีหาว่าผมกดให้ดูกดนะครับ อ่ะโอเคครับอันเนี้ยวิธีการ kick sensor ปิดฝาท้ายนะฮะ นี่ เอามาภายในกันสักนิดนึงนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับแต่ความเป็น Wildtrak ยังคงอยู่นะครับด้วยด้ายสีส้มตะเข็บสีส้มต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีโลโก้ Wildtrak ติดมาด้วยนะฮะ ส่วนออปชั่นต่างๆนานานะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเบานะครับและก็ยังแก้อาการผิดปกติเวลาขับขี่ให้เองได้ด้วยนะครับกับเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับนี่ มี Drive Mode นะครับ Shift on the fly สามารถกดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะฮะด้วยความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ Everest Wildtrak หรือรุ่นไหนๆก็ตามที่สามารถแต่งเป็นแนว วัยรุ่นดูไบได้ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ